ไม่ต้องเดากันอีกต่อไปเมื่อมดดำคชภาหลุดพูดความสัมพันธ์ของมายด์ ณภัสสิสงกรานต์เตชะณรงค์ หลังฝ่ายหญิงทำคลิปรีวิวดินเนอร์กับแฟนถูกจับตามองถึงเรื่องความสัมพันธ์มาได้สักพักแล้วสำหรับสาวหมวยดีกรีอดีตเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างมายด์ ณภัสสิหรือมายด์อุทัยทิพย์และหนุ่มกล้ามโตสงกรานต์เตชะณรงค์อีกทั้งช่วงหลังๆมานี้ มักจะมีภาพที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไปในสถานที่เดียวกันอยู่บ่อยๆทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ แถมยังมีข่าวเมาส์ออกมาว่าฝ่ายชายพาฝ่ายหญิงไปพบกับครอบครัวแล้วทำเอาแฟนคลับลุ้นเชียร์หนักมาก เพราะอยากให้ทั้งคู่ใช้สถานะคำว่าแฟนจับตา มายด์ ณภัสสิทำคลิปรีวิวดินเนอร์กับแฟนไม่กี่วันที่ผ่านมาทำเอาแฟนคลับฮือฮาหนักกว่าเดิมเมื่อสาวมายด์ ณภัสสิ ได้ออกมาทำคลิปวิดีโอโพสต์ลงในช่องทาง TikTok ส่วนตัวเป็นคอนเทนต์รีวิวดินเนอร์กับแฟนมื้อแรก ที่ข้าวต้มแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอปากช่องนครราชสีมาพร้อมระบุแคปชั่นว่าเซอร์ไพรส์จากแฟน ดินเนอร์มื้อแรกฉลองปีใหม่ไปค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีใหม่ 2024 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมายด์ ณภัสสิ โดยในคลิปดังกล่าวมายด์ ณภัสสิได้เล่าว่าแฟนบอกว่าให้เตรียมแชมเยมาจากบ้านแล้วจะไปดินเนอร์กัน แต่จริงๆก็เปิดแชมเปญกินไปด้วยชีวิตเดินเนอร์มื้อแรกหลังปีใหม่ของมาย ซึ่งทางด้านแฟนคลับทั้งหลายต่างก็แห่เข้มาคอมเมนต์ว่าหนุ่มคนดังกล่าวต้องใช่หนุ่มสงกรานต์แน่ๆและแม้ว่าสาวมายจะยังไม่ได้เฉลยว่าแฟนคนนี้คือใคร แต่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้ปฏิเสธคอมเมนต์ของแฟนคลับเช่นกัน มดดำหลุดเผยสัมพันธ์มายสงกรานต์ส่วนทางด้านพิธีกรฝีปากกล้าของวงการบันเทิงอย่างมดดำคชภาก็ได้ออกมาพูดในรายการข่าวใส่ไข่ ที่ดูเหมือนจะคอนเฟิร์มว่ามาอยู่เขาใหญ่กับกรานต์สงกรานต์นั่นแหละ ฉันก็รู้แต่ใครไปเขาใหญ่ก็ไปหากรานต์ไหม คงไม่ไปตีกอล์ฟมั้งคงไปดูสิงโตขาวของกรานต์ ออกลูกอยู่อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังความจริงจากปากของมายสงกรานต์กันอีกที